ท่านสาธาชนพุทธบริษัททั้งหลายและพะโยคาวาจรทั้งหลายสำหรับวันนี้มาพบกับท่านเรื่องอาราหัตเรื่องของพระอาราหันต์คือปฏิบัติท,ที่ทำบุคคลให้เป็นพระสะพระนาคามีได้ผ่านมาแล้ว <c oughs> ท่านจะเห็นว่าในด้านของสุขวาวิปสัสสโก อาตมาจะไม่ไม่ได้พูดถึงการนั่งเคร่งเครียดในการเจริญสมาธิพราะว่าสายสุขวิบิสโกไม่ใช่ว่าชันท่านจะไม่นั่งเจริญสมาธิเสมอไป <c oughs> ท่านก็ทำของท่านการรักษาอารมณ์ให้เป็นสมาธิการทำจิตให้สงบท่านก็ทำแต่ส่วนใหญ่ท่านใช้อารมณ์คิดมากกว่าคือคิดอยู่ในขอบเขต ของกิเลสท,ที่เราจะเข้าไปทำลายสร้างอารมณ์ที่เป็นศัตรูกับกิเลสเช่นพระอนาคามีก็มีกิเลสตัวสำคัญอยู่สองตัวคือการม่ฉันทะกับปฏิฆะฉะนั้นท่านก็ตั้งหน้าตั้งตาทำโดยเฉพาะและเท่าที่อธิบายมาบางท่านจะรู้สึกว่านั่นเป็นอารมณ์ขคตสมถะมากทำไมไม่ใช่อารมณ์ของวิปัสสนาญาณ แต่ความจริงการยับยั้งกิเลสสมถะมีความสําคัญอย่างยิ่งเมื่อเราระง,งับกิเลสให้จมตัวลงมีอาการเพลียไม่สามารถจะเดินได้แล้วก็ใช้ปัญญาพิจารณาที่เรียกคาว่าพิจารณาที่เรียกคาว่าวิปัสสนาญาณตัวที่ใช้ปัญญาพิจารณาก็เห็นว่าเจ้ากรรมชันทะมันเป็นทุกข์อะไรให้เกิดทุกข์เพราะเราอยาก แ้เราจะทำลายทุกได้ยังไงก็เพราะมักไปเครื่องปฏิบัติได้กศีลส,สมาธิปัญญาในเมื่อเราไม่ชอบการไฉันทะเล้เอหน่ายเขาสมถาภาวนาเราก็หาทางหลีกเสียโด้เอาจิตเข้าไปคิดหาความเป็นจริงว่าการของการไปฉันท่าทั้งหมดนี้ไม่ว่าชายหรือหญิงมันเป็นสภาวะความสกปรกที่เราพอใจ สิ่งสุกับรกว่าเป็นของดีก็เพราะความโง่เราก็ตัดความโง่ทิ้งไปนิสกําลังใจได้เห็นตามความเป็นจริงว่ามันเป็นสุกับรกทั้งชายทั้งหญิงเห็นแล้วมีสภาพเหมือนกับสุนัขเน่าเดินผ่านข้างหน้าถ้าอารมณ์จิตของเราจับอยู่อย่างนี้เป็นปกติความปรารถนามันก็ไม่มีนี่เป็นอันวา่าเราก็ว่ากันเท่าสมถะวิปัสนาล้วนคร้าควบกันไป นีกล่าวกันว่าพระสุขาวิปัสสโกมีวิปัสะนาญาณลวนนั้นไม่จริงต้องมีอารมณ์สมถะปนเว้นไว้แต่ท่านที่ปฏิบัติไปไม่เข้าใจว่าอะไรเป็นสมถะและไม่เข้าใจว่าอะไรเป็นวิปัสะนาญาณเท่านั้นอันนี้ขอผ่านไปเพราะว่าทางที่พูดมาเป็นแนวทางที่แนะนำท่านเท่านั้น เพื่อการปฏิบัติแต่ละท่านใ้เหมือนตามสายที่พูดมานี้ทุกอย่างก็ไม่ได้เหมือนกันมันขึ้นกับปฏิปทาของแต่ละบุคคลเป็นแต่เพียงบอกแนวย่อๆไว้เท่านั้นสำหรับตอนนี้ไปก็จะพูดเรื่องอรหัตผลรู้ว่ากำลังพูดอยู่กับท่านพระอนาคา,าคารหัตมมัตสำหรับท่านที่ผ่านพระอนาคามีมาแล้ว ถานาคามีผลผ่านมาแล้วกิ่ที่จะต้องทําต่อไปที่กําลังทําอยู่ขนาดนี้ท่าเรียกว่าอารหัตมรักกำลังเดินเข้าไปสู่ความเป็นอรหัตผลเรียกว่าขนหนทางของพระอรหันต์กำลังเดินทางไปสู่ความเป็นอรหันต์นั่นเอง <c oughs> อรหัตมรักอรัตมา,า,ตมาแปลว่าอย่างนี้ชาวบ้านเขาแปลว่ายัางไงก็ช่างซึ่งไม่เกี่ยวกัน เป็นอันว่ายเ่านเข้าใจง่ายๆดีกว่านี่เมื่อในขณะเมื่อเราทำตนเข้าถึงความเป็นพระอนาคามีเป็นอันว่าทำลายขาช้างในสองช้างสองขาคือขาหน้าด้านขวากับขาหลังด้านซ้ายคราวนี้ช้างจะไปทำไมก็ต้องนอนตาปริบๆช้างนอนนี่ไม่ใช่ว่าช้างจะไม่มีพิษ งวงของช้างก็ยังใช้งานได้แต่งาใช้ไม่ได้ยังมีอันตรายสำหรับผู้บุคคลผู้เข้าไปใกล้อยู่ตอนนี้เราก็ต้องเข้าไปทำลายจิตใจของช้างแล้วทำลายช้างให้มันตายไปเสียห,หมดแต่ว่าคราวนี้จะไม่ขอพูดถึงช้างดีกว่าเป็นอันว่าเรื่องของช้างผ่านไปสองขาช้างช้างเดินไม่ไหวใจของช้างยังคิด วงของช้างจะทํางานได้ในขอบเขตเฉพาะก็เป็นเรื่องของช้างปล่อยไปอย่างนั้นเป็นอนันว่าคนที่เข้าถึงพระอนาคามีถ้าไม่ทําอะไรต่อไปเลยมีสภาวะอยู่ที่ความเป็นสุขด้วยกําลังจิตที่มีอยู่กิเลสที่มีอยู่ได้กับเพียงอนุสัยตายจากความเป็นคนไปเกิดเป็นเทวดาหรือผมก็นิพพานบนนั้นก็ชื่อว่ามีความสุขพอ ดังนั้นเรื่องของช้างจะไม่พูดต่อไปตอนนี้ไปก็จะพูดถึงเรื่องมดเลนไลระยุงกิเลสต่อไปนี้สําหรับอนาหัตตะมักที่กําลังเดินทางเข้าไปสู่ความเป็นอนาหัตตผลทางสายนี้ไม่มีช้างทานทางสายนี้ไม่มีเสือไม่มีสัตว์ใหญ่ที่จะต่อสู้มีแต่สัตว์เล็ก นั่นก็คือยุงบ้างเหลือบ้างเลนบ้างไลบ้างอย่างนี้เป็นต้นแล้วมดดำมดแดงที่คอยกัดคอยกินเทียเล็กเทียน้อยพอถึงยังไงก็ดีพวกนี้กัดให้ตายไม่ได้เพราะมันมาเป็นกลุ่มใหญ่รอบมาเมื่อเราเผลออารมณ์ของพรอนาคามียังเผลอบรรดาสัตว์ประเภทนี้องค์สมเด็จระชินสีท่านเรียกว่าอะไร ติกเรียกว่าหนึ่งรูปราคะความหลงไหลฝ่ายฝันในรูปฌานสองอรูปราคะความหลงไหลฝ่ายฝันในอรูปฌานมานะการถือตัวถือตนยังมีอยู่บ้างอุตจักระมพงยังมีอยู่บ้างอาวิชชาความโง่ยังมีอยู่บ้าง ถ้าเราจะปฏิบัติจริงๆเราจะนั่งไล่รูปราคะอรูปราคะมานะอุตจักหรือยังไงรูปราคะความหลงไหลฝ่ายฝันในรูปฌานอรูปราคะความหลงไหลฝ่ายฝันในรูปฌานมานะการถือตัวถือตนอุตจกักระณมพุงนั่งจับยุงทีละตัวดีไหมยุงมาเป็นฝูง มันจับไม่ได้จับแย่เลยจับมดแดงมดแดงที่ตัวไหวไหมมันก็ไม่ไหวเราทำยังไงเราก็ใช้มุงคลุมเพเลยทีเดียวความจริงมุ้งอันนี้ไม่ได้คลุมเราไปคลุมยุงคลุมมดคลุมเลงคลุมไหลสังหารมันทีเดียวให้หมดไปไม่ต้องไปนั่งไล่เบียให้ลาบาก เราก็ไปสังหารตัวท้ายคืออวิชชานี่ก็มานั่งคำอวิชาว่าไออวิชานี่คืออะไร <c oughs> ต้องดูววิชาก่อนอวิชานี่ท่านแปลว่าโง่หรือแปลว่าไม่รู้ในตอนนี้บันทีท่านพุทธบริษัทหลายท่านจะตอบมาว่าคนที่เกิดมาแล้วไม่รู้ไม่มีข้อนี้เป็นความจริง คนที่เกิดมาแล้วรัต์ี่เกิดมันแล้วมีความรู้รู้จักพ่อรู้จักแม่รู้จักหิวรู้จักกระหายรู้จักความหนาวรู้จักความร้อนรู้ทุกอย่างแต่ว่าไม่รู้อยู่อย่างเดียวคือขาดความรู้อยู่อย่างเดียวขาดความรู้อริยสัจตอนนี้เราก็มารวบรัดแทนที่จะไปไล่จับยุงทีละตัว ถ้าคืนไล่จับยุงทียตัวไล่จับมดเทียตัวไม่มีทางเข้าถึงความเป็นพระอรหันต์ก็ใช้วิธีป้องกันหรือว่าใช้วิธีแก้โดยการคลุม,มใสให้หมดสัตว์ประเภทนี้มันอยู่ที่ไหนคลุมใส้หมดคลุมแล้กักให้มันตายอยู่ที่นั้นถ้าคลุมเขาไม่ได้ก็คลุมเราทำอาการทางร่างกายของเราไม่เข้าไปสัมผัส เมื่อเราไม่สามารถจะสัมผายการณ์ทั้งหลายเหล่านี้ได้เราก็ปลอดภัยนี่การคลุมให้หมดนี่คลุมได้สำหรับสิ่งที่มันจะมาทำลายเราแต่สิ่งที่จะเข้าไปทำลายคนอื่นทำลายกิเลสให้หมดไปจากโลกนี่ททำลายไม่ได้ก็มีวิธีเดียวคือป้องกันใช้กระโสวมตัวเราให้สิ้นซาก หมายความว่าไม่ให้สามารถกิเลสทั้งหลายเหล่านี้คือจะอยุงเล่นไหลไม่สามารถจะทําอันตรายได้ก็อันนี้ก็ได้แก่อริยสัจสี่นี่มาดูตัววิชาคืออะไรอวิชาท่านกล่าวว่าท่านกล่าวไว้วไวในคันทวักไม่พระไตรปิฎกท่านบอกว่าอาวิชาก็ได้แก่ความมีชันทะกับราคะ ฉันทะมีความพอใจในความเป็นมนุษย์แล้วก็มีความพอใจในรูปประชานอรูปประชานพอใจในการถือตัวถือตนพอใจในอารมณ์พุ่งที่อยากจะคิดนอกรีกนดรอยไปนิดหน่อยพุ่งในตัวนี้ของด้านพัฒานาคามีพุ่งในด้านกุศลราคะมีความยินดีเห็นว่ารูปประชานดีอรูปประชานดี การถือตัวถือตนบ้างเบ่งทับคนนู้นบ้างเบ่งทพบคนนี้บ้างเป็นของดีแล้วก็อารมณ์พุ่งคิดว่าเราเป็นแค่อนาคามีก็พอ,อใจยังไงยังไงเราเป็นประเทธธวดาหรือว่าเป็นพรหมล้วก็มีความสุขและเรานีผ่านบนนั้นนี่ฉันทากับราคานสองรายการนี้เป็นอารมณ์ของอวิชชา ยังถือว่าเป็นความโง่ยังไม่เห็นความทุกข์คือทุกละเอียดทุกหยาบท่านเห็นมาแล้วทุกละเอียดไม่เห็นทุกหยาบเห็นทุกหยาบด้วยกับทุกเนื่องจากความไม่ได้เป็นพระโสดาบันหรือว่าทุกเนื่องจากยังไม่ได้เป็นพระสกิทาคามีและทุกเนื่องจากได้ยังไม่ได้เป็นพระอนาคามีในเห็น เป็นนว่าทุกช้างเห็นทุกมดทุกเรนไลทุกยุงไม่เห็นพวกนี้ก็ทำลายเราแย่เหมือนกันนี่เวลาปฏิบัติองค์สมเด็จพระบรมสสุคตทรงตรัสว่าร่วบพระเธอทีเดียวเรามาดูอาการทุกขของคนที่ยังหลงอยู่ในฌานรูปฌานก็ดีอรูปฌานก็ดี ถ้าหลงเพลิดเพลินอยู่ในการอย่างนี้มันก็ไม่เป็นทางที่สุดของความทุกข์เรายังต้องเกิดอีกเกิดเป็นคนอยู่อย่างนี้มันมีทุกข์ครอบดันเมื่อเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมมันก็ยังมีทุกข์เพราะว่ากิจที่เพึงทำยังจะต้องทำต่อไปอีกเทวดาหรือพรหมจะมีความสุขในดันในการเป็นทิพย์ก็จริงแหละแต่ถ้าว่ากิจที่จะต้องทำจ้องต้องมี คือใจต้องเป็นนั่งฝึกเป็นนั่งฝนเพื่อทําจิตของตนให้บริสุทธิ์นี่มันก็ยังทุกข์จิตยังไม่จบแต่หากว่าอารมณ์ของมานะการถือตัวถือตนว,ว,ว่าตัวว่าเราอารมณ์ของใจเรามีขั้นพระอนาคามีนี่ก็มีผลเป็นสุขแต่ก็ลืมว่าอารมณ์ทุกข์ที่จะต้องค้นคว้าหาทางให้จิตบริสุทธิ์ปองใสมันยังมีอยู่ กิอย่างอื่นยังจะต้องทํำยังมีอยู่นี่ก็เป็นอารมณ์ของความทุกข์อารมณ์ฟุง้งคิดครุมไปถึงว่าสภาวะของอนาคามีก็ดีพอสมควรแล้วมองไปดูว่าโซนาสิกิทาคาหรืบอบุตุชนคนที่ทรงฌานสมาบัติเราดีกว่าเขาตั้งเยอะแค่นี้นอนสบาย กรามใหญ่ใดๆอกุศลใหญ่ใดๆไ,ไม่สามารถให้ผลเราได้เราก็มีความสุขให้ก็ลืมคิดไปว่ากิจทุกอย่างถ้าทำแท้หมดไปเลยมันสิ้นความทุกข์ไม่มีกังวลเป็นอันว่าอารมณ์ฟุ้งอย่างนี้ก็ยังเป็นอารมณ์กังวลเป็นปัจจัยแห่งความทุกข์ก็ตัดมันไปซะเลยตัดไปเสียขึ้นชื่อว่าความจริงอารมณ์ตอนนี้ก็เข้มแข็งพอ คนที่เป็นพระนาคามีแล้วนี่จะมานั่งสอนกันละเอียดละออมันก็ไม่เกิดประโยชน์เพราะว่าเป็นคนรู้มีจิตสะอาดมีอารมณ์ขุนโมยอยูบ้างเล็กน้อยเท่านั้นก็ยังขอรวบไร้กันสั้นๆเพราะตอนนี้มันเข้าทางผงถ้าเป็นถนนก็เป็นซุปเปอร์ไฮเวย์แล้วแล้วก็เป็นทางคอนกรีตเส็จด้วยสบายๆวิ่งแบบเรียบ คนเป็นพระนาคามีถ้าทำลีลาจะเข้าถึงความผันไม่มีอะไรยากนิวว่ากันตามแบบมองเห็นชัดเมื่อกิเลสตัวเล็กๆทำไมและปัญญาทำลายกิเลสใหญ่มาได้ยิงจะมานั่งหลงไหลไฝ่ฝันในรูปวชานะรูปฌชานมานะการถือตัวถือตนุทธะจะมีอารมณ์พุ่งไม่คิดยุ่งว่าเราเป็นเทวด,ดาหรือพรหมเราก็มีความสุข ตอนนี้ไม่รู้จะอธิบายยังไงเป็นอันว่ารวบรักกันไปเลยว่าอารมณ์ใจที่มันยังเนื่องอยู่ในวิชาที่เห็นว่าทั้งสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ความทุกข์มันยังไม่เท่าถึงสุขถึงที่สุดที่เรียกกันว่าเอกันตะบรมสุขเป็นสุขอย่างยิ่งแต่ฝ่ายเดียวยังมีกิจที่มีอยู่ก็รวบรวมกําลังใจใช้บารมีสิบราการให้เข้าถึงจุด ให้เกณฑ์ประหัตประหารเสียทันทีความจริงบาร,รมีสิบระการสำหรับพระราหารนี้ก็รู้สึกว่ามีความเข้มขน้นใจหนักหน่วงจริงๆสัสจธรรมที่เราจะคนเห็นเป็นผลทานการให้ทานการให้ตัวนี้ ที่เราเรียกกันว่าจาคะคือบริจาคและเสียสละเราไม่มีการใช้คำว่าเสียเราไม่มีการใช้คำาะละตัวนี้เราใช้คำว่าละเลยทีเดียวละ,ละละอารมณ์ผูกพันในร่างกายเสียทั้งหมดละอารมณ์ผูกพันในโลก,กีวิสัยเสียทั้งหมดละอารมณ์ผูกพันในในฌานสมาบัติทั้งรูปฌานและรูปฌาน ละตัวมานะการถือตัวถือต,อตนเห็นว่าสัตว์กับคนมีสภาพเสมอกันแล้วก็ละอารมณ์ฟุ้งสั้นจะไม่คิดอะไรต่อไปมีความมุ่งหมายอย่างเดียวคืออารมณ์บริสุทธิ์ไม่ถือเราไม่ถือเขาไม่ถือว่าโลกเป็นสุขนี่กละอัตภาพร่างกายเสียทิ้ว่าอัตภาพร่างกายได้กรูปเวทนาสัญญาสังขารนิยาน อันนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณหรือว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่มีในเราความจริงท้ายตัวละคือทานบาร,รมีตัวนี้พอแล้วละในแค่นี้คิดอารมณ์ละเพียงแค่นี้จิตเป็นสุขคนที่สุดก็เป็นอาหารหันต์ได้สําหรับด้านศีลบาร,รมีของอรหันต์ก็ว่ากันอย่างละเอียดละออกเคร่งคัด มัติยัตไม่ทําลายให้สิ้นไปไม่หมดแล้วนี่แค่ประสดูดเขาก็ทําได้เนคขมะนี่เป็นตัวใหญ่คือตั้งแต่พระอนาคามีแล้วจึงใช้เนคขมะเป็นนักบวชจริงๆพระอนาคามีนี่ถึงแม้ว่าจะเป็นครวาสอารมณ์ที่ปรารถนาในเพศก็ไม่มีแล้วอารมณ์เกิดแห้งไปกามาชันทะไม่ปรากฏ ความโกรธความพยาบาตไม่ปรากฏนั่นเป็นเนคขมมะของพระอนาคามีและเนคขมมะพระอรหันนี้ละเอียดไปอีกเรียกว่าร่างกายทั้งหมดถือว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราปัญญาบรารมีเข้าไปตัดวิชานั้นมีเต็มที่พระอรหัน์ย่อมไม่ปรากฏเห็นว่าอะไรในโลกนี้เป็นเราเป็นของเราไม่เห็นว่าอะไรในโลกนี้เป็นของดีและก็ไม่เห็นว่าอะไรในโลกนี้เป็นของเลว ทั้งนี้เพราะอะไรพระยอมรับนับถือความเป็นจริงว่าธรรมดาของโลกนี้เป็นอย่างนั้นทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเป็นกฎธรรมดาไปหมดไม่มีอะไรเป็นเครื่องสะเทือนใจพระอาหารหันต์เขาด่าก็ไม่สะเทือนใจเขาชมก็ไม่สะเดือนใจอะไรๆเกิดขึ้นมาท่านถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาสําหรับวิทยะความภาคเพียนนี้ก็เพียนไล่ยุงจับยุงทำลายยุงหนียุงให้หมดไป กำลังใจของพระอรหันต์ย่อไม่มีไม่มีมีคำไม่มีคำว่าเหนื่อยในการที่จะทำลายกิเลสความย่อท้อไม่มีในอุปสรรคต่างๆถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของโลกมันต้องทำกันแบบนั้นเป็นเรื่องธรรมดาเรื่องคันติความอดทนการชนกับบุคคลที่มีสภาวะไม่เสมอกันชนกับการต่างๆที่เป็นที่ ไม่ประสบอารมณ์ในฐานะที่เป็นปุถุชนเป็นเรื่องของธรรมดาตอนนี้จะมีอะไรเกิดมาหนาวก็ดีร้อนก็ดีหิวก็ดีกระหายก็ดีท่านรู้สึกเฉยเฉยเมื่อของมันก็มีบ้างมันก็ไม่มีไม่มีบ้างอากาศมันก็เป็นธรรมดาอย่างนี้ร้อนบ้างหนาวบ้างเย็นบ้างเป็นเรื่องธรรมดาของที่จะก,กินจะใช้มีหรือไม่มีมันเป็นเรื่องธรรมดาถ้าการขัดข้องอย่างใดเกิดมาท่านเฉยเฉย คันติตัวนี้ไม่ใช่ตัวดันทิทยะก็ไม่ใช่ตัวดันตัวอารมณ์เฉยๆเพราะอารมณ์มันเป็นปกติสมมติวันเดินไปนี่แดดมันร้อนจะไม่ต้องนั่งอดทนตัดกำลังใจปดกลั้นว่าเราอะทนกันแห่งความร้อนในสําหรับพระอ,อริยะเจ้าขั้นนี้ไม่มีถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานี่เป็นคันติแห่งอารมณ์ละเอียดสาจะความจริงอันนี้ไม่ต้องพูดกันถ้าไม่จริงก็เป็นพระอริยะเจ้าขั้นนี้ไม่ได้ จริงทุกอย่างต่อกายงานจริงทุกอย่างต่ออารมณ์แต่จริงด้วยอำนาจปัญญาพิจารณาเห็นแล้วไม่ใช่จริงทรงเด็ดอดีฐานอารมณ์ที่ตั้งใจมั่นเห็นว่ารูปประชันและรูปประชันเป็นต้นเป็นของไม่ดีจึงเ,เ,เป็นกิจที่พึงต้องปฏิบัติต่อไปเพื่อทําลายอารมณ์นี้ให้หมดไปก็มีอยู่แล้วทรงตัวไม่ฝ่ายลอนสําหรับเมตตาคุงพระราหันนี้ปรากฏว่า เป็นอปปมัญญาจริงๆเมตตาตลอดไปทั้งทั้งคนที่เป็นมิตรและทั้งคนที่เป็นศัตรูมีอารมณ์คิดอยู่เสมอว่าเราต้องการส่งเคราะห์เขาให้เป็นสุขอุเบกขาความวางเฉยเฉยต่อสภาวะของขันห้าที่มันจะมาแบบไหนก็ช่างพวกมันมันจะแก่ก็เชิญแก่มันจะป่วยก็เิญป่วยมันจะตายก็เชิญตายมันจะอยู่ก็เชิญอยู่ ไม่ใช่ว่ากิจนี้ถ้าเราจบแล้วเราจะไม่ต่อสู้กับอารมณ์ที่เป็นทุกข์คือหมายความว่าจบแล้วเมื่อไรแต่โดยมากท่านที่เป็นอนาคามมีก็ดีท่านที่เป็นอรหันต์ก็ดีย่อมไม่มีความยินดีในโลก,กีวิสัยทั้งหมดแม้แต่ขันห้าของตัวที่มันปรากฏนั่นก็อยู่ในความอึดอัดน,นั่น,นก็อยู่ในความลำคาญถ้าพูดถึงอารมณ์ เพราะว่าท่านเห็นว่ามันไม่ดีมันเป็นพกุกมันเป็นของสปกปรกนี่พูดกันอย่างภาษาชาวบ้านและพูดอย่างภาษาที่ภาษาดีบทท่านพูดกับพระว่าการอยู่ของเราในะอยู่ในความอึดอัดอยู่ในความเบื่อนหน่ายแต่ว่ากําลังใจของพระหันถือว,ว่าเป็นของธรรมดาอยู่แบบสบายไม่มีอะไรเป็นทุกข์เมื่อร่างกายมันทรงอยู่ก็เลี้ยงมันไป มันมีความต้องการหนาวต้องการร้อนก็าหาทางผ่อนคลายมันให้มันเป็นไปตามความประสงค์บ้างตามที่พึงหาได้มีได้ฉะนั้นพระอาหารหันต์จะนอนในป่าก็มีความสุขจะนอนในบ้านก็มีความสุขจะนอนในที่มุงที่บังก็มีความสุขจะนอนในที่แจ้งก็มีความสุขเพราะว่าจิตของท่านเป็นสุขเป็นอันว่าการที่จะไล่ย,ยุงจะตบจุงในฐานะที่ความเป็นพระอาหารหันต เรามองมามองดูบารมีกันก็ตัวสําคัญที่สุดก็คือธานบารมีที่เราเรียกกันว่าจา,านุสติกรรมฐานตัวนี้เป็นตัวสําคัญที่สดุดเพราะว่าเราใช้อารมณ์อย่างเดียวคําว่าละเสียตัวเดียวด้วยละทั้งหมดแม้แต่ร่างกายของเราก็ละเมื่อเราละร่างกายของเราได้แล้วสิ่งใดนอกจากร่างกายที่เราจะถือไว้มันจะมีไหม มันก็ไม่มีอารบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายที่มาพูดมันนี่เป็นอารมณ์ที่ก้าวเข้าไปสู่ความเป็นพระละหันอารบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านหมดจากความเมามันในรูประชาญคือบ้าในรูประชาญหรือบ้า,นใ,นา,บานในอรูประชาญยังมีความบ้าที่คิดว่าเราดีกว่าเขาเราเสมอเขาอะไรพวกนี้เป็นต้นคนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีคนนั้นไม่ใช่พระอริยเจ้าคนนี้เป็นพระอริยเจ้า คนนั้นมีอารมณ์ต่ำคนนี้มีอารมณ์สูงอารมณ์อย่างนี้มันก็ไม่มีหมดไปและอารมณ์ใจเห็นว่าความเป็นพระอนาคามีก็ว,วิเศษวิโสดีแล้วไม่ต้องปฏิบัติต่อไปเพื่อความเป็นอรหันต์และจิตใจที่ผูกพันมีความพอใจในรูปฌาชนอรูปฌาชนเห็นว่าเป็นของดีรือมานะอุทะจกร,รตามอย่างนี้ไม่มีในอารมณ์ของตนอย่างนี้องค์สมเด็จพระทศพกล่าวว่าท่านนั่นเป็นพระอารหรันต์ สำหรับวันนี้บรรดาท่านพูตบริษัททุกท่านมองดูเวลาก็หมดเสร็จแล้วขอบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจงพยายามรักษาอารมณ์ใจของท่านตามแนวที่กล่าวมาที่พูดวันนี้ถือว่าเป็นแนวปฏิบัติเท่านั้นไม่ใช่วิยะพูดให้ทุกท่านเป็นอราหันต์ได้จะเป็นได้หรือไม่ได้ก็สุดแล้วแต่ท่าน ถาสำหรับวันนี้หมดเวลาเสร็จแล้วก็ขอบรรดาท่านพุ้บริิษัททั้งหลายผู้รับฟังจงมีแต่วความสุขสวัสดิ์พิพนะัฒนาวงคุณสมบูรณ์คุณผลทำใดที่องค์สมเด็จพระทศพลบรมบราชชนดา,ส,าสัาสมมาสัพพุทธเจ้าทรงบรรลุแล้วขอบรรดาท่านทั้งหลายจงบรรลุทานั้นโดยฉับพลันเถิดสวัสดี